บาร์นี้จอใส่จันโมเมนต์ได้เหลือ2คนเป็นหมูสเตย์กับโยชิมินบุรีต้องปล่อยเพื่อนแล้วก็มูฟต่อไปหาที่เล่นครับสเปย์คูณ3มีเมกาลอนเอาอีกแล้วครับผมส่งพ่อบอลน็อกดาวน์ตัวไก่ขึ้นมา14นัดถาม
โอ้โห
เฮ้ย
จริงๆนะพ่อคุณ
เข้าหัวด้วย
ถามจริงๆนะพ่อคุณ
อุ้ย
โอ้แล้วเนตซ้ำไปอีกครับตรงนี้ปั๊มยาขึ้นมาทันหรือเปล่า
ดุเกินนะตรงนี้
โดน
เรียบร้
ปุ้ม โอ้โห
อยเมการอสแล้ว
เขาเรียกว่า ไปชาร์จบ้านบุรีรัมย์รัตนวัฒน์เก็บ1คิวแรก
นี่ครับ
MIT นะฮะส่ง AG จบอันดับที่2โนได้เอจอใส่ตะบักก็คิวนี้ เฮ้ย
แล้วปูเซนถ้าปูเซนออกถ้าปูเซน
ลาก
โอ้ยโดนยิงก็โดนซี่เก็บอีก1
ออก
double knock ของโนด้าไอของบุรีรัมย์วิ่ง
อุ้ย
เดินใส่เลย
มาเก็บเรียบร้อย6คิวแซงแล้วครับนะตอนนี้ไม่ต้อง
ใช่ครับผม
make sure ครับ
โอ้แล้วประเด็นคือ
เดินใส่เลย ไม่รีโหลดด้วย
โอ้ปัจจัยของฟูเซนคือถ้าเกิดว่าได้ไก่เกมนี้รอดตกชั้นนะครับผมแต่ถ้าแตกแบบนี้ไม่รอดนะครับแล้วดูฮะโนด้าทิมเลยทิม1ทิม
ยัดแบบนี้เลยเหรอ
ยัดเต็ม
2ทิม 3หมดเลยครับผม8
เรียบร้อย
kill ไปแล้วฮะ ลิฟลีลงไปทุกทีครับผมแล้วแต่ว่านูรินนี่ไงมาเร่งคิวให้เหมือนกันครับ
เหลือเชื่อแล้วปั๊มเลือดขึ้นมาได้ครับ JKR อีกมุมหนึ่งชาร์จมาพิเตอร์โปหาเนินเล่นก่อนเลยครับผม
ครับผม
โอ้สเปย์อีอารีนาแล้วฟาลอสขึ้นมา headshot ใส่พิเตอร์โปลากกลับมาเก็บ
โอ้ย
double headshot เลยครับฟาลอส
สองหัว
โอ้โหและคนละมุมด้วยนะฟลิกอย่างสวยนะตรงนี้ โอ้โหป่าทางด้านของบอสเซอร์น็อกดาวน์อยู่แต่ว่าน่าจะ save ครับป่าระเบิดไปตรงนี้เจม
โอ้โห ปื้มครึ่งหลอด
อุ้ย damage ครับ
โอ้ในจังหวะแยกเล่นของเออารีนาจะเสียขบวนหรือเปล่าเพราะไอ้แถวดาเดิน2มาครับผมเจมกับ ใครไม่รู้สเปย์มาฟาลอสเก็บ 3ไป
มาร้อยอีกแล้ว
เฮ้ย
AG แล้วครับท่านผู้ชมให้ 3หัว
สามหัว
ใช่ครับผม
เจเยอะเอาจนได้มีแต่น็อกไปแล้วเสียขบวนแน่นอนครับเออารีนา
บุรีนะตรงนี้ยังไงเอ่ยเสียงโผล่มาแล้วเคมในที่นายโดนลัดช็อตไปจากซิกแซกครับผม
เห็นขวาก่อนโอ้ย
และมิลานอนมาโอ้ยจำแจมดีกว่าเก็บหนึ่งแต่ว่าแฟดครับผมเข้ามาแจมมาจนได้ครับเทกันไป1-1โอ้ยแล้วแฟดเดียวหนึ่ง
แฟดเก็บ
โอ
และเรียบ้
สอง
ย
ร้อย3 คนครับผมเป็นแฟดหมดเลย
แฟด โอ้โห
เฮ้ยโคตรเดือดนะอันตรายจัดเลยเกมแรก11 คิวไปแล้วครับ
ใช่ครับ
ตัดมาชัยวัฒน์มูเข้ามามี
โอ้แล้วข้างหลังออกไม่ได้แล้วก็เจ็บวงนะตรงนี้
ใช่
ครับผม
อาจจะต้องยอมครับผม
ครับผม
แล้วเอ็มไอตรงนี้ยังไงเอ่ยเจคอบไม่ได้เช็คซิ่งครับเหลือ2คนนะธนวัฒน์เลือดกับพิมพ์อยู่เจ้าแมนได้เคมในที่นายและธนวัฒน์เรียบร้อยครับเจอลีออนคิว
ไฟเผา
แล้วเผาต่อไปเจคอบยังไงเรียบร้อยยังอยู่
คนเดียว คนเดียว โอ้ตัด
ต้องเคจะเทหรือเปล่าธนวัฒน์เผาตัวเองไปครับ
เอาละฮะตรงนี้2-1ตายมา ผมอีกลูกเฮ้ยขอมาจากเบลมอส แล้วเจคอบหินนี้มุมก๊อตได้ยินเสียงวิ่งแต่ว่าถือเนตแกตลักเสร็จแกตลักแล้วสลับปืนมาซ้ายตัว
ควางไปโดนอ่ะ
เอาได้
ซ้ายเรียบ
เรี ร้อยเจคอบ
เข้าหัวครับผมช็อตนี้
เจคอบ
โอ้โห
เหลือจะเชื่อครับเจคอบแบกเข้ามาเป็น6
โอ้โห
kill ครับ
พรีเมียมจัดๆครับผมช็อตนี้ฮะจากเจคอบครับผม
รีเฟกดีจัดจัด